สวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับพี่ฟ้านะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม LINE Play อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ เราจะมาแต่งชุดกันนั่นเองนะคะ เป็นลุค เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มีอะไรมาเนี่ย เพิ่งเข้าเกมเลยนะคะ ก็ต้องมาดูก่อนแป๊บหนึ่ง เอ๊ะไหนดูสิ อ๋อ ซึ่งปีกนี้นะคะ อยากจะบอกว่าเป็นปีกย้อมนั่นเองนะคะ นี่ด้วยนะคะ เอาเป็นว่า เราละเอาไว้ก่อนละกันเนาะโอเคนะคะนี่ เอ๊ะตู้แห่งความลับของอะไรเนี่ย เข้ามาก็ดีดานะคะโอเค วันนี้นะคะเราจะมาแต่งชุดในลุค เดี๋ยวเบาเสียงเพลงกว่านี้นิดนึงเผื่อมันดังนะคะ มาแต่งในลุคผู้ชาย5ลุคกันนั่นเองนะคะอย่างที่จะบอกกันเอาไว้นะคะมาเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามีชุดผู้ชายเยอะมากบอกเลยว่าโคตรเยอะ นะคะ คือตัวนี้แล้วอ่ะโดยตามหลักของพี่แล้วอ่ะคือตัวนี้เป็นตัวผู้ชายนะคะ มันก็จะ มีของผู้ชาย เยอะนิดนึง <laughs> มันคือตัวผู้ชายอะเธอแล้วก็คือแบบ แล้วมันก็มีชุดผู้ชายเยอะมากๆเลยเช่นกันนะคะ มาเรามาลองดูซิว่าเราจะแต่งลุคไหนได้บ้าง เรามาแต่งเป็นโจรสลัดก่อนดีกว่า นะคะเดี๋ยวดูรองเท้าก่อนสินี่รองเท้าบูท แต่ตามันจะมุ้งมิ้งไปไหมเนี่ย เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงหาเมคอัพที่แบบ เหมาะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ก็จะมีตานี้ที่เป็นของผู้ชายเลยนะคะ ซึ่ง มันไม่เหมาะกับปากเรา <laughs> เราหาปากก่อน ไม่ได้ปากนี้ไม่ได้ ฉันจำได้ว่าฉันมีปากเก่าๆอยู่นะ ที่เป็นปากผู้ชายเนี่ย ใช่เรามีอยู่นะคะแต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่า อยู่ไหน เอาปากนี้ละกันดูเป็นผู้ชายนิดนึง ก็ยังจะดูเป็นผู้ชายแบบ หวานๆอะไม่รู้สิ เดี๋ยวเราเปลี่ยนลูกกระตุยกันนะคะลูกกระตาก่อนนะคะ โอเคเรามีตาผู้ชายอยู่อันนี้ นะคะอันนี้เป็นตาตู้เก่าแบบ 2-3 ปีที่แล้วอะคือเก่ามาก เก่าจริงนะคะแล้วก็ ผมทรงนี้ไม่น่าจะโอเคนะคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนผมทรงใหม่ ให้น้องดูเป็นผู้ชายแบบ มันดูไม่เป็นผู้ชายเลยวะ อ่ะอันนี้ก็ได้แล้วก็เรามาในธีมโจรสลัดใช่ไหมอันนี้เราก็เปลี่ยนเป็น ของใช้ของโจรสลัดซึ่งหากันไม่เจออีกแล้วเนี่ยคือของบางทีก็คิดอยู่ว่าของมันเยอะเกินไปหรือเปล่า นี่อุ้ยเท่อยู่นะ เท่ว่ะเท่อยู่เด้อ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะมันว่าลุคแรกก็ยังดูมีความเป็นผู้หญิงนิดนึงอะเนาะเพราะว่า เราทำอะไรหลายๆอย่างให้มัน กลายเป็นตัวผู้หญิงไปแล้วนะคะแต่จริงๆน้องเป็นตัวผู้ชายนะ ก็ถ้าเกิดใครส่งของแล้วมันไม่ได้แสดงว่าตัวพี่เป็นตัวผู้ชายนั่นเองนะคะมาเรามาหาผม อีกทรงเราวันนี้ได้ลุคแรกกันไปแล้วนะคะมาเรามาดูกันในลุคที่2นั่นเองนะคะทรงผมนี้นะคะเฉพาะตัวชายเท่านั้นนะคะที่จะมีนั่นเองนะคะมาแล้วก็ เราจะดูให้น้องเป็นแบบ ผู้ชายแบบ แนวแบบ street street นิดนึง พูดไปอย่างนั้นแหละพี่ก็แต่งตัวแนว street ไม่เป็นกันนะคะแต่ว่า เอาเป็นลุคในลุคที่พี่ชอบละกัน เนาะ อยู่ไหนแน่ คือชุดนี่คือมีเยอะมากนะแต่แบบ ไม่ค่อยได้เอามาใช้เลย แล้วคือชุดผู้ชายก็เยอะมากเช่นกันนะฮะ นี่ อู้นี่นะคะรองเท้านะคะก็ต้องเป็นรองเท้าผ้าใบ นั่นเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเอา หมวกออกแป๊บหนึ่ง อึ๊บนี่นะคะ แล้ว ส่วนใหญ่ก็จะต้องมี ปีกใช่ไหมไม่รู้นะว่าคน ที่เขาเคยแต่งกันเขาจะแต่งกันประมาณไหนนี่ จะแบบ ดูแบบดูดีหรือเปล่า <laughs> ก็บอกปกติก็คือเราไม่ได้ แต่งอะไรแบบนี้เยอะ นะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้แต่งตัวเป็นผู้ชายสักเท่าไหร่เราจะชอบแต่งตัวเป็นแบบผู้หญิงแบบผู้หญิงแบบแนวดาร์กๆนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ โอเค ไปลุคที่2นะคะมาต่อไปลุคที่3ก็คือเราไม่เปลี่ยนเมคอัพนะคะเพราะว่าเมคอัพหายากมาก หายากจริง หายากแบบจริงๆนะคะต่อไปก็จะเป็นแบบผู้ชายแบบหวานๆ นิดนึง ฉันจำไม่ได้แล้วว่าทรงผมของยูนิคอร์น อยู่ไหนนี่นะคะแล้วก็ มันต้องเปลี่ยนตาแหละแต่ว่า นี่นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนเมคอัพก่อนนะคะเราสามารถเปลี่ยนเมคอัพให้เป็นแบบดูแบบ กรุบกริบกรุบกริบได้ไหมนี่ นะคะแล้วน้องก็จะใส่ชุดแบบ สีแบบออกพาสเทลในต้อง เป็นผู้ชายแบบหวานๆลุคน่ารัก <laughs> ซึ่งถามว่าพี่เองอะแต่งเป็นไหมจริงๆพี่ก็แต่งไม่เป็นนะแต่ ก็แต่งตามที่แบบว่าเราคิดว่า น้องจะแต่งแบบนี้ได้อะไรอย่างนี้นะคะ หาไม่เจอเลย นี่ก็น่ารักนะน้องก็น่ารักดีแต่ว่า ยังไม่ถูกใจเราสักเท่าไหร่ มันก็จะนานตรงหาชุดนี่แหละมันไม่ได้นานตรงไหนเลย นะคะ เอ๊ะเราจำได้ว่ามีอยู่นี่นะ คือชุดผู้ชายก็เยอะพอสมควรนะไม่ใช่ไม่เยอะเลยนะ นี่ชุดสีชมพูนี่นะคะ รองเท้าผ้าใบเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเป็นรองเท้าน้องหมีไม่เอา เอาเป็นอันนี้ดีกว่านะคะเป็น อันนี้นะคะแล้วก็ ปีกเอาออกนะคะเปลี่ยนเป็น อะไรดี นี่เอาเป็นอันนี้นะคะ จริงๆน้องควรจะเปลี่ยนปากด้วยแต่ว่า ถ้าเกิดน้องเปลี่ยนปากปุ๊บเนี่ยน้องก็จะไม่ใช่ ผู้ชายที่น่ารักอีกต่อไปนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราดู อะไรนิดหน่อยนะคะ จังหูจังหูจังหู หาไม่เจอ จบกันไปลุคที่3นะคะนี่นะคะต่อไปลุคที่4นะคะอาจจะเรียกว่าเปลี่ยนมากก็ไม่ได้นะคะเพราะพี่เองก็เปลี่ยนไม่ค่อยเป็น ยังไงถ้าเกิดแต่งตัวแล้วผิดหวังนิดนึงยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะ คือของมันเยอะอะมันหาไม่เจอหรอกแล้วมันแล้วแต่ feel ตอนนั้นด้วยว่า เราอยากจะแต่งแบบไหนนะคะอันนี้นี่ไงที่หาอยู่ทรงผมยูนิคอร์น สำหรับน้องผู้ชายนะคะ แต่ซึ่ง ปล่อยมันไปแล้วกันนะคะ เนื่องจากมัน เสร็จไปแล้วนะคะ อันนี้ไม่รู้จะแต่งยังไงเลย เมื่อกี้ลุคที่3ใช่ไหมลุคที่4เราก็จะดูแบบ เป็นผู้ชายแบบ ไม่ขรึมนิดนึง นี่ทรงผมนี้เลยนะคะแล้วก็ เมคอัพนะคะเมคอัพ ก็จะดูแบบพังๆนิดนึง <laughs> พังๆนิดนึงนะคะ เรามีชุดสีดำของผู้ชายอยู่ฉันจำได้ จริงๆพี่ชอบแต่งแบบตอนถือดาบซามูไรมากเลยนะหรือว่าถือเคียวอะไรพวกเนี้ย น้องจะเท่มาก ไหนดูซิ จะดูเป็นลองแต่งลุคคุณชายดูนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะแต่งได้หรือเปล่าเพราะว่าพี่เองก็ไม่มั่นใจว่ารองเท้าว่ามีไหม ทำไมการหารองเท้าสำหรับของคุณผู้ชายทำไม <laughs> มันยากมันเย็นแบบนี้ล่ะ นี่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  เออ เราจำได้ว่าเรามีปีกอยู่ นี่นี่นี่ พึบ หัวนี่โอ้จัดไปนะคะ ได้แค่นี้จริงๆต่อไปนะคะอีกลุคหนึ่งเราจะมาเป็นลุคใช้แบบว่า จูแบบ ไม่หวือหวามาก นะคะแล้วก็ ก็ไม่รู้จะแต่งยังไงให้มันดูดีเหมือนกันนะ เราก็ โอเคนะคะเราก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้น้อง ซึ่งน้องเนี่ยควรจะแต่งตัวแบบว่า ถ้าเกิดจะออกไปเดินข้างนอกแบบนี้แล้วก็นะ น้องควรจะแต่งตัวแบบน่ารักนิดนึง น้องใส่ชุดหมีให้น้องใส่ชุดหมีดีกว่า ให้น้องใส่ชุดหมี ชุดหมีแล้วใส่รองเท้าแตะ นี่นะคะเดี๋ยวเราเอาปีกออกด้วย สะพายกระเป๋า กรุบกริบ <laughs> สะพายกระเป๋าแบบกรุบกริบเนี่ยกรุบกริบกรุบกริบ เอาแว่นออกนะคะเอาเป็นอันนี้ นี่แล้วก็เอาเป็นเมคอัพนะคะน้องก็จะดูกลายเป็นผู้ชายแบบว่า ดูแบบเรียบร้อยนะคะสายตาจะวุ้งวิ้งไปไหนนะลูก หน้าตาเบื่อโลกมากเลยอะ นี่ตาดุไป อันนี้ดูเหมือนแบบไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอน อันนี้ก็ดูเป็นคนธรรมดาดีนะ ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้า อันนี้ตาดูแบบ จูบองแบบไปนะคะ อันนี้แหละดูเข้าสุดนะคะ โอเคเป็นยังไงกันบ้างค่ะสำหรับฮาลุค แต่โดยส่วนตัวแล้วคือยังแต่งไม่ค่อยเป็นนะคะสำหรับผู้ชายคือมันอยู่แล้วแต่ feel ตอนนั้นด้วยว่าเราจะแต่งผู้ชายออกมาแนวไหนสไตล์ไหนนะคะเพราะว่า อย่างที่บอกนะคะว่าพี่ไม่ใช่กูรูเรื่องแต่งตัวนะคะ แล้วเราก็เองก็ไม่รู้ว่าจะแต่งตัวยังไงให้มันดูแบบ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วนั่นเองนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะยังไงเดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะบ๊ายบาย ไว้เจอกันค่ะ